ครับ
ค่ะพี่มีนคะเป็นไงคะวันนี้กับพาน้องๆมา
วันนี้ตอนแรกได้รับคำชวนมางานFirst Stage New Gen ครับ ก็เลยคิดว่าเราเป็นเด็กใหม่ครับ รู้ตัวอีกทีก็ไม่ใช่แล้ว มาร่วมแจมครับในฐานะ guest แล้วก็ทางแบรนด์ Kyo Code ก็ร่วมสนับสนุนโปรเจกต์นี้ครับ ก็เลยมาในฐานะ brand ambassador ด้วยนี่ครับผมวันนี้ก็เลยจะมีกิจกรรมร่วมกับแฟนๆครับส่วนตัวผมนะ แต่ว่าตัวงานหลักๆ ก็จะเป็นงานของน้องๆเด็กใหม่ของ Ultimate Tube ที่มาร่วมโชว์ความสามารถแล้วก็เปิดตัวเด็กกลุ่มใหม่แก๊งนี้ครับ
เราในฐานะรุ่นพี่ในค่าย <laughs> ยังไงคะ
เออก็ พยายามทำตัวให้เป็นตัวอย่างที่ดีครับ ที่ก็ไม่ได้ดีอะไร <laughs> ดีใช่ไหมโอเคก็
ดีดี
ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เป็นถ้าก็น้องๆก็มักจะมาถามอะไรเงี้ยครับ เราก็ตอบเท่าที่เราตอบได้ แต่ก็อย่างที่พวกเรารู้กันเนาะว่า ในวงการนี้มันก็ทุกคนก็ต้องมีเส้นทางของตัวเองแหละ ที่ ไม่อาจจะไม่สามารถเดินตามเราได้100%หรือบางทีคำแนะนำของเราอาจจะไม่ได้เหมาะกับ น้องๆเขาทุกคนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้คำแนะนำเท่าที่จะให้ได้อะไรเงี้ยครับ
แล้วในส่วนของพี่มีนเนี่ยมาเที่ยวกิจกรรมกับแฟนๆล่ะคะ
ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมีเล่นเกมด้วยครับผมเล่นเกมแล้วก็มีโชว์นิดหน่อย
อ่า
แล้วก็เดี๋ยวนั่งอยู่ร่วมกับทุกๆคนตลอดทั้งงานนะครับผม
อ่า เนาะอยู่จนจบงานเลยเนาะ
ใช่ใช่มาเป็นเขาบอกว่าให้ผมมาเป็น commentator ครับ แต่ผมจะไปกล้าคอมเมนต์ใคร
ไม่เราก็สามารถคอมเมนต์ในฐานะมีประสบการณ์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มาให้กำลังใจดีกว่ามาวันนี้มานั่งให้กำลังใจน้องๆทุกคน
คาดหวังอะไรกับน้องๆเจนใหม่ของเราบ้างคะ
ไม่คาดหวังเลยฮะ กลัวเขามาแย่งงานอย่างเดียวครับตอนนี้
อะไรอ่ะถ้างั้นแนะนำแล้วกันแนะนำน้องๆ
<laughs> ก็ เราก็หวังให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทางของตัวเองแหละครับไฟจ้ามากเลยใช่ไหม
เอ
<laughs> หวังให้ทุกคนประสบความสำเร็จในงานของตัวเอง
อ
แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับทุกๆคนแหละครับ
ใช่อย่างนั้นพูดถึงความประสบความสำเร็จตอนนี้ซีรีส์พี่มีนละครพี่มีนเลย1ในร้อย
ใช่
ปังมากตอนนี้กระแสดีมาก
ขอบคุณครับ1 ในร้อยตอนนี้17ตอนแล้วครับ ก็เดินทางมาถึงโค้งแบบสุดท้ายแล้ว หลาย ๆ เรื่องก็ ผ่านไปเยอะมากแล้ว แล้วก็เป็นสโลแกนว่า ละคร1ในร้อยแต่ผม1วันโดนด่าไป100คอมเมนต์นะฮะ
แต่ว่า EP ล่าสุดเราระเบิดอารมณ์ซีนอารมณ์ของเรานั้นเป็นไงคะได้รับแบบเป็นไวรัลเลยนะ
ใช่ คือจริงๆแล้วซีนที่ถ่ายทำซีนนั้นนะเป็นซีนสุดท้ายของชัดด้วยนะ ก็คือพอเรา ถ่ายซีนนั้นแหละซีนสุดท้ายแล้วก็ปิดตัวละครชัดเลยครับ ก็เลย เป็นซีนที่เราผ่านเรื่องราวทั้งหมดมาแล้วแหละ เหตุการณ์มาเลยค่อนข้างจะ Impact กับตัวละครมาก Impact กับเราด้วย แล้วก็ ทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนแบบ ให้ความร่วมมือเราดีมากๆเลยครับ เรารู้สึกว่าซีนแบบนั้นนะมันจะ เกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าทุกคนไม่แบบรับส่งกัน อย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็ให้ใจกันแบบ 100%นะครับ ก็ เราว่าเป็นความดีความงามของทุกๆคนแล้วกัน แล้วก็ทุกคนมันเป็นไปได้ตาม character มากเลยอะทั้งพี่ย่าที่เป็นอนง ที่เป็นคนนอกเข้ามา แล้วก็งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หรือว่าจะเป็นพี่ต่อที่ ตอนทำ character อะเราคุยกันว่าพี่ต่อจะต้องเป็นคนที่แบบพูดคำเดียวแล้วทุกคนฟัง ซึ่งมันเป็นสิ่งนั้นจริงๆ รวมถึงตัวชัดด้วยที่จะมีความแบบ เป็นคนที่คิดอะไรก็พูดเลย แล้วก็ drive ด้วยอารมณ์เยอะๆ ทุกคนก็แบบ on character กันมาก มันเลยเป็นซีนที่ออกมาแล้ว ขอบคุณทุกคำชื่นชมครับผม
เรียกได้ว่าเป็นซีนที่ใช้อารมณ์มากสุดในเรื่องยังคะหรือว่ามีอีก
เป็นซีน peak ซีนหนึ่งแล้วกัน มองว่าเป็นซีนใหญ่ที่ทุกตัวละครอยู่ด้วยกัน แล้วก็ระเบิดอารมณ์กัน แต่จริง ๆ ระหว่างทางก่อนหน้านี้มันก็จะมีซีนดราม่าต่างๆ นานาอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงท้ายช่วงบทสรุปอะครับ ก็ยังจะมีพวก ซีนดราม่าเรื่องราวต่างๆ ยังไม่พูดแล้วกัน แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบเนาะอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับสองตอนสุดท้ายก็ยังมีเรื่องของคุณแม่ด้วยนะ ที่บอกว่าโอ้ยทำไมพี่กิ๊กแบบรับบทแบบนี้ทำไมคุณแม่ถึงแบบไม่เข้าใจลูกสักทีเดี๋ยวในตอนท้ายสองตอนสุดท้ายก็จะมี
ท้าย
จุดเฉลย
อ่า
เรื่องราวพวกนี้ด้วยครับผม
อ่าแล้ว
อยากให้ติดตามชมกันครับ
ในช่วงท้ายของ อาจจะเป็นยังไงคะ
ในช่วงท้ายของชัดก็ จะ รู้จักตัวเองแล้วก็เลือกทางของตัวเองโดยที่ไม่ได้ อยู่ใต้ กฎหรือว่าอยู่ใต้แนวคิดของแม่เท่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวรอดูว่าจะเลือกทางไหนแบบไหนไม่อยาก spoil เยอะ
อ่ะไม่อยากไปงั้นฝากหน่อยแล้วกัน
ครับผมฝาก1ในร้อย2ตอนสุดท้ายด้วยครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบแล้วก็ ยืนยันนะว่าไม่มีออกทะเลครับ ตอนแรกทุกคนห่วงกันมากว่าจะออกทะเลไหมเนี่ย
อ่า
ไม่มีแน่นอนครับ กลับจากตรังมาก็อยู่ในเมืองไม่มีทะเล มีแต่ดราม่าข้นๆ แล้วก็ ซีนโรแมนติกหวานๆให้ทุกคนแน่นอนครับ
อ่า จบจากเรื่องนี้แล้วเรื่องอื่นๆในช่องนะคะ
กับช่อง มี ได้ข่าวมานะ
เออ
ว่าน่าจะช่วงต้นปีน่าจะมีต่อเลยอีกโปรเจกต์หนึ่งที่จบไปแล้วครับ
เออ เรียกได้ว่าปีหน้าก็ยังเห็นเรา
พอมีบ้างครับ พอมีบ้างครับผม
โปรเจกต์อื่นๆล่ะคะโปรเจกต์อื่น
โปรเจกต์อื่นๆก็อยู่ในระหว่างพูดคุยนะ ตอนนี้ครับมีอยู่บ้างแต่เนี่ยตอนนี้ไม่มีถ่ายเลยถ้าใครสังเกตว่าผมสั้นมาก
ๆอ่า
<laughs> ได้พักนิดนึงครับ ก็เลยไปลองตัดผมสั้น แล้วก็อยากเช็คตัวเองกับแบบโปรเจกต์ใหม่ด้วยว่า ทรงไหนดีหุ่นยังไงดีอะไร ดีไหม
ตรงนั้นดี
โอเค <laughs> ไม่รู้ผู้กำกับจะว่าไงเดี๋ยวรอไปคุยก่อนครับ
เผื่อเปลี่ยนลุคแล้วก็ได้รับบทบาทใหม่ๆ
ใช่พยายาม โชคดีที่ จริงๆก็อาจจะไม่ใช่โชคดีหรอกมั้งไม่แน่ใจว่าพอมันมีแกลบว่างจากการถ่ายละครที่ต้อง continue ทรงผมอะไรเงี้ยก็ถือโอกาสแล้วกันลองลุคใหม่ๆอะครับผม
จะมีบทบาทใหม่ๆเข้ามา
สาธุครับบทบาทใหม่ๆก็เข้ามาเลย
แต่จริงๆเราแอบมีคุยไว้แล้วก็เลยแบบจองอย่างนี้หรือเปล่าคะ
คุยบ้างคุยบ้างแต่ว่าเรื่องลุคนี่ยังไม่ final ครับก็เลยมีโอกาสเลือกได้อยู่
พระเอกมาแล้ว
พระเอกเหรอมายัง
พระเอกต้องมาแล้วแหละ
พระเอกมายัง
มายังมายัง
ขอได้เลยไหม
เออขอเลย
ขอได้เลยไหมครับ
เออต้องมีแฮชแท็กไหมแฮชแท็กพระเอกมายัง
พระเอกมายังไม่กล้าหรอก ก็คนอื่นช่วยด้วยอะไรกันนะผมไม่กล้า
นะเรียกได้ว่าปีหน้าก็ยังเห็นผลงานเรา
<laughs> ปีหน้าก็มีที่ถ่ายค้างอยู่2เรื่องครับที่ยังไม่ได้ on ครับผม
อาจจะแบบลุคในตอนนี้ลุคใหม่เรายังไงคะพอใจยังไงเห็นออกกำลังกาย
ไม่รู้ว่าพอใจไหมอะ รู้สึกว่า ตอนนี้ลองผอมก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะลองหนาลองอะไรเงี้ยช่วงนี้อยู่ในช่วงแบบทดลองร่างกาย
ลองผอม
ใช
ชอ่บไหมคะ
หน้าก็เล็กดีครับแต่พอผมสั้นรู้สึกเหมือนตัวเองหน้ากลมอีกแล้วหน้ากลมไหม ไม่หรอ
ไม่ว่าแบบเราผอมลงแต่ว่าซิกแพคยังมีไหมคะ
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
เออ spoil
อ๋อโอ้โหแหมละครนี่นั่งฟังเงียบเลยนะตอนนี้ spoil
spoil ซิกแพคยังไงลูก
<laughs> เออ หมูเด้ง
แล้วช่วงนี้หันออกไปออกกำลังกายปั่นจักรยาน
ใช่ใช่กิจกรรมใหม่เพราะว่าจริงๆพอเราถ่ายละครอ่ะมันต้องทำงานนานเนาะ ไม่มีแรงครับที่อยากลองมานานแล้วแล้วพอช่วงนี้พอมันไม่ได้ออกละครอ่ะไม่ได้ออกกองละครนี่ต้องอยู่นานๆนะครับบางวันเราทำงานแค่2-3 ชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ยก็เลยพอจะมีแรงอยู่บ้างช่วงเช้าหรือช่วงกลางคืนก็ไปปั่นจักรยานดีนะสนุกดีครับ
ค่ะใครคะทำยังไงทำเป็นมาเป็นไปยังไงถึงได้เข้าวงการปั่นจักรยาน
อ๋อจริงๆเพื่อนสนิทผมปั่นอยู่ตั้งแต่ชวนผมตั้งแต่มัธยมแล้วครับ <laughs> แล้วก็ยังชวนผมมาอยู่ประมาณเกือบ10 ปีได้10 กว่าปีก็เลย ไปก็ไปอะไรเงี้ยแล้วไปแล้วก็ติดใจชอบแบบเผาผลาญดีเนาะ
อ๋อปั่นได้ไกลสุดที่ไหนคะปั่น
ส่วนใหญ่ปั่นอยู่ที่สนามอะครับไม่กล้าลงถนนเลยตอนนี้ในสนามก็ประมาณ20 กว่าโล23 24 โลครับ
เรียกได้ว่าแบบมีเล่นในการปั่นจักรยาน
แค่นั้นก็เหนื่อยมากแล้ว ตกใจ
นอกจากการออกกำลังกายแล้ว ก็ยังมีเวลา ของเราด้วยกินฟรี
อ่าใช่ครับใช่มีบ้าง <laughs> จริงๆมีคนช่วยดูแลครับที่บ้านช่วยดูแลอยู่ครับแต่เราก็เป็นคนคิดแล้วก็เป็นคน ทำไอเดียส่วนใหญ่เป็นมาจากเราประมาณ 80% เลยครับผม
ขายชื่อแบรนด์หน่อยค่ะชื่อแบรนด์
ชื่อแบรนด์ว่า P Lavish ครับผม P Lavish มาจากพีรวิทย์นี่แหละ
อ่า
ย่อมาครับผมก็ตอนนี้เริ่มที่กางเกงยีนก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงต้นปีหน้าจะมีโปรเจกต์ใหม่เพิ่มมีเสื้อผ้ามีอะไรอย่างเงี้ยครับค่อยๆปล่อย ตามแบบระยะเวลาไม่รีบ <laughs> ใส่ได้ครับใส่ได้ครับจริงๆไซส์มันจริงๆมันแกะมาจากตัวผมประมาณนึงแต่ก็สุดท้ายก็ไปปรับให้มัน
ใส่ได้ทั้งชาย
mass มากขึ้นอะเนาะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง ไม่เชื่อก็ต้องซื้อไปใส่ดูก่อน
feedback เป็นไงแล้ว feedback จริง
โอเคครับตอนนี้บางไซส์หมดแล้วครับ
เอา
ใช่ครับบางไซส์ก็ขอบคุณทุกคนมากก็เหลือไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก
อ่า
ใช่ตอนจะทำคนก็บอกว่าทำไซส์ใหญ่มาเผื่อด้วยนะทำไซส์เล็กด้วยนะสุดท้ายพอทำขายจริง เหลือครับสองไซส์นี้แต่ไซส์เล็กไซส์กลางๆก็หมดแล้วครับกำลังอยู่ในช่วงแบบผลิตสั่งผลิตเพิ่มไปแล้วเดี๋ยวสักประมาณ
อ๋อ
2-3 week น่าจะได้ครับ
มีแผนที่จะเป็นแบบเสื้อผงเสื้อผ้า
ใช่ตอนนี้กำลังดีไซน์เสื้อใหม่อยู่ครับผม
เรามีแผนแบบ collab กับใครบ้างไหม
ยังไม่มีเลยครับผมตอนนี้ ทำตัวคนเดียวครับ
เออ
<laughs> collab กับตัวเองในสมองก็หนักพอแล้วครับ <laughs> เพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนแต่โชคดีได้พี่สไตลิสต์มาช่วยดูแลพี่ดีไซเนอร์มาช่วยดูแลครับ บางอย่างแบบเราคิดว่า อุ้ยทำแบบนี้ดีแน่นอน สรุปเขาก็ช่วยตบให้อะไรเงี้ยหรือบางอย่างเราแบบอุ้ยปรับเป็นแบบนี้ดีไหมเขาก็บอกไม่ต้องปรับหรอกอะไรแบบเนี้ย ก็ตีกันอยู่ประมาณนึงครับกับดีไซเนอร์
ช่วงนี้พี่มีนใช้เวลากับอะไรมากที่สุด
ก็ทำแบรนด์ครับทำแบรนด์ด้วยแล้วก็ เนี่ยแหละพยายามหาตัวเองในรูปแบบอื่นๆเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกว่ากำลังเตรียมโปรเจกต์ใหม่อยู่ คุยอยู่ประมาณนึงแล้วก็มีหลายโปรเจกต์ที่น่าสนใจอะไรเงี้ยครับฉะนั้นก็เลยอยากลองอยากรู้ว่าตัวเองแบบปรับอะไรได้มากน้อยแค่ไหนบ้างก็เลยช่วงนี้จะเปลี่ยนผมบ่อยนิดนึง 2-3 ไม่ถึงด้วยเดือนเดียวเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยครับอยากลองดูแต่นี้ก็สั้นสุดเท่าที่จะเปลี่ยนได้แล้วมั้ง
น้องพี่มี
ครับ ขอบคุณครับ
อ่า เดือนหน้าเป็นเทศกาลแห่งความสุขแล้วพี่มี plan ปีใหม่ยังไงบ้างไหมคะ
เดี๋ยวหนีเที่ยวครับเดี๋ยวหนีเที่ยวต่างประเทศสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงปลายปีครับผม
ไปก่อน
ไปก่อนไปพร้อมไม่ไหว <laughs> คนเยอะครับ
ไปไหนบอกได้ไหม
ทัวร์ยุโรปครับรอบนี้ไปหลายประเทศเหมือนกัน ก็ทำงานหนักติดต่อกันมาทั้งปีก็เลย
อ่า
อยากออกไปหาแบบ inspiration ใหม่ๆบ้างนะ ไปเที่ยวบ้างนะทุกคน
ถือว่าไปชาร์จแบตเนาะ
ชาร์จแบตด้วยครับ
แล้วก็กลับมาเขาน์ดาวน์ที่ไทย
เขาดาวที่ไทยครับ
ถ้าอย่างนั้นเนาะ ฝากแฟนฝากแฟนฝาก
ได้ครับก็ ฝากทุกคนนะครับ ก็ฝากทุกผลงานของผมเลยแล้วกันตอนนี้ครับ ก็ธี่หยดก็ยังอยู่ในโรงนะธี่หยด
เออ
เขากำลังมุ่งสู่เท่าไหร่แล้วเนี่ย700ตอนนี้7กว่าไปแล้วเนาะก็ฝากแนะนำเพื่อนใครดูแล้วไปดูอีกก็ได้นะครับ น่าจะอยู่กับเราไปอีกสักแป๊บหนึ่งก็ฝากติดตามด้วยแล้วก็1ในร้อยอีก 2 ตอนใกล้จบแล้วครับ ฝากแบรนด์ด้วยนะครับ อยากบิวแบรนด์ครับพีระวิชเฮาส์ครับผมอินสตาแกรม
ได้ที่ไหนจะได้เห็นบอกเลย
LINE Official ก็ได้ครับพีระวิชเฮาส์ Shopee ครับ ล่าสุดไม่ได้เข้าไปนานโดนปิดครับ <laughs> มีพี่ๆแฟนคลับมาบอกว่ามีช็อปโดนปิด อ๋อผมเออครับ
ไม่ activate แน่นอน
กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับผมฮะ ฝากด้วยครับผม พีระวิชเฮาส์ครับผม พีระวิชเฮาส์ก็ได้ครับ เออ ฮะ
ทำหมวกให้ด้วยนะทำหมวกให้ด้วย
ทำหมวก อยากได้หมวก โอเค โอเคได้ เช็ค
เออจดไว้เลยนะเดี๋ยว
เช็ค
จิตบาลซื้อเลยสามหมวก
ทำวิกอะไรทำวิกใช่ไหม ไม่ใช่ทำหมวกทำหมวกได้ครับ
โอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ